สบายดีป้าลุงยังมาใกล้ๆไป ตอนนางแรงบ่ลุงไหมเฮ็ดกับข้าวแลงมื้อนี้
มาไปเกี่ยวข้าว
ได้ มาแต่เกี่ยวข้าวก็เลยว่าได้กินปลามื้อนี้ สิเฮ็ดจ้ำใส่บ่เฒ่าไปซะ
ยังออกจอบเตา
สิเฮ็ดจ้ำปลาบ่ลุงไหม โอ้ มันดิ้นดึดๆๆอยู่
ยังบอกว่าเฮ็ดแซ่บๆเด้อค่ะ
เอาไปเบิ่งเตาบ่
ออกไปจอบเตาก่อน
เออ ฝนก็ตกว่ะ
เจ้าสิแห้งเนาะ
ไปซื้อปลาอยู่บ้านอันนั้นมาบ่ลงไง โลเก้าอันนั้นก็ โล4กรัม อิหยังคือโล4กรัมวะ
โลสี่กันมันก็โลสี่ขีดอันเดียวกันนั่นแหละ
แต่ว่าทางบ้านน่ะเกิดโล4กรัมเนาะแต่ว่าส่วน อันนี้สิเป็นส่วนกระดูกมันบ่ลงสิต้มกระดูกมันนี่กระดูกหัวกระดูกก้างมันนี่ต้มเอาแต่ว่าในสิจ้ำ
เอานัวๆเด้อแม่น้ำซุปมัน
ลอกหนังได้บ่รู้ไหมบ่ลอกหนังบ่ได้หยาบ ซอยยากมีดบ่เข้า ปลายังดิ้นดึดๆอยู่บ่นึกว่าอย่าไปไกลนี่ ซอยตอนใหญ่ๆไว้ปลานี่นะตอนน้อยบ่แซ่บ บ่แต่ถ้วยนี่นะ มีเกลือ
ถ้วยมาเมื่อเบิดถ้วยบ่เห็น
ใส่บักนาวหรือใส่บักขามนี่
ว่าสิใส่หมดแดงค่ะ
มันแดงบ่สิมีหางแดงอยู่บ่
โอ้
บอกให้ใบบักกอกมากปิดมาซะใบบักกอกอะ
เอาน้ำใส่แล้วเอาซีนปลาใส่เกลือค่ะ
อย่าใส่หลาย
ใส่กะมันก็บ่ได้
นั่นล่ะ
ซอยง่ายโอ้เนื้อยังใสๆอยู่เลย
เออปลามันยังบ่ตายเนาะกินน้ำ
มันก็แม่นเฮาขามันก่อนละแม่นได้ปลานี่มันสิอันนั้น
คันอัน
ขามันก่อน
ถ้ามันตายก่อนเนี่ยกินมันสิซ้ำๆแล้ว
อันนี้มันสิแบบยังดิ้นดึดๆๆอยู่ บ่ได้กินแต่โดนจำปลานี่
แล้วปลาดุกเอ็งบ่มักปลาได้กินปลาดุก
ปิ้งกินกับคักอยู่ปลาดุกปิ้งกิน เออลูกน้อยฮ้องลงในข้างๆเรือนนี่ลูกเขาเจ้า ฮ้อง ฮ้องหรือไห้
ให้เลย
ไห้
มันบ่ได้ฮ้องได้เนี่ย
เจ้าพังเอาเจ้าว่าเจ้าบ่ได้ยินเสียงไห้
บัดไห้ก็ไห้เนาะ
ยังให้เป็นบาดให้ยัง น้อยๆบ่เป็นซะ
คันบ่ไห้แล้วก็คือแบบอยู่แม่ๆแบบ
เบิ่งอันเบิ่งคือ เป็นตาแพงเด้ เป็นตาแพงให้ลูกแล้วนะเออ
มันเบ่ง
บ่มันหาก็เริ่มเป็นตาแพงบางหั้นมันก็เนาะยังน้อยๆหนึ่ง
ถ้า 5-6 เดือนไปยังอันนั้นแหละ
เป็นตาแพงเด้ แต่ว่าใหญ่มาแล้วคล้ายๆแม่ คล้ายแม่
ว่ามันขายยังมันเกิด
คล้ายแบบ
บ่คือ
คือได้คือแม่
บ่อยากคือแม่ส่วนคือพ่อหลายกว่า
แม่คือแม่จะเป็นต้องเกิด
หึ
คือแม่มันจะให้มันเกิด
สีผิวคือบ่เห็นได้แม่เดะ สีผิวได้พ่อ
อยู่สองคน
แม่เนาะสองคน
หึ
หิวข้าวเอาลูกหน่อยไม่ได้กิน
หลังจากซอยแล้ว ใส่บ่ทุนเบิ่งแหน่บ่ทุน ซอยแล้ว สิไปหาส้มใส่บัดนี้บ่ลุงเอ้ย หาส้มใส่มากับบ่ทุน มันสิมีมดแดงอยู่บ่บ่ทุน นี่แหละบ่ลุงเอ้ย มดแดงน่ะบ่ไกลกันดอกจากป่า แต่มันเจ้าโซลาร์เซลล์มันสั่นสิหุ่งเด้อบ่ทุนเอ้ย อ้าว ต้องรถแก่ห้ำแก่ข้าวเขาเจ้า มื้ออื่นน่ะสงสัยสิได้นอนพุ้นแหละบ่ลุงเอ้ย เกี่ยวข้าวนี่ สิได้มานอนอยู่บ้านอาจารย์พุ้นแหละ เที่ยวหลายบ่ได้บ่ลุงเอ้ย งบบ่ถึง น้ำมันรถสองเที่ยว เบิด 50,000 สองเที่ยว 100 บาท สองเที่ยว 100 บาทบ่ลุงเอ้ย ลงบ้านอาจารย์นี่ ไปกลับมาก็อยากเบิดแหละ แต่ว่าสินอนอยู่พุ้นเอา มีอยู่บ่ ข่อยคือว่าบ่ปรากฏคือเห็นหางแดงปานใด ไปข่อยเล็มเอาบ่เล็มบ่ได้ มาหาหางแดง เออ ได้แต่ส่ำนี้ไป เนี่ยบ่ตั้งหัวจะห้างบ่นี่ ห้างบ่นี่
บ่ได้ห้าง
เอาเลยเลยนี่ ปงลง ปงลงอันนั้นจ้ะนะ เจ้าสิได้ก็เอา หักงามันแล้วแต่เจ้า แล้วแต่วิธีเจ้าเด้ เอาแนะนำมันนะ
ไข่
ว้าว มันคือไข่นี่นะ อันนี้คือมาเฮ็ดส้มมดแดงนี่สิคักกว่าส้มมะนาว กว่าส้มมะขามในบ่ลงส้มแดงนี่ ล้นบ่ได้เด้ เดี๋ยวแต่ผู้กินดิบเด้อ บ่ลง ผู้กินดิบก็กว่าเอาอีกหน่อยหนึ่ง โอ้ ไข่มัน เอาอีกห้างหนึ่งพอดีเลยนี่ นี่ ห้างน้อย โอ้ มันน้อยเถอะ กองลงก็พอดี เอาเลย หลายห้างตื่มกันมันก็ได้ดอกบ่ทุน ไปสาห้างใหญ่บ่เดียวบ่ได้เด้ บ่ถึง โอ้ บ่ถึงบ่ได้ เบิ่ง เบิ่ง ข่อยเหี่ยวให้เอา นี่ห้างใหญ่เทิงนี่ก็ได้บ่ทุนนี่ เอา จองเอา จองเอา เอา จองเอา นี่ห้างนี่บ่ได้บ่นี่ นี่ นี่ มันห้างนี่เลย เออ เห็นแล้วนี่ นี่ นี่ โอ้ มันแดงกัดนี่ เอาแม่บ่ทุน โอ้พอดีเลยบัดนี้ ส้มหลายก็บ่เป็นตากินนะบ่ลงส้มหลายก็โอ้เค็ดแขว เอ้าพริก จะได้พอบ่พอดีบ่ส่ำนี้หรือว่าพอดีแล้วส่ำนี้ ส้มหลายก็บ่เป็นตา เดี๋ยวนี้ ปลาตัวแล้วแล้วบ่รู้ไง โอ้มันคือสีอะไรแท้ <laughs> เฒ่าเบิ่งอย่างนะ
เอาออกแต่ห่อไม่ตอง
ก้อยดิบตัวนี้ก้อยดิบอันนี้บ่ทุนเพิ่นแบ่งขัวบ่รู้ไงซีมันคือสีแต่ว่า แจ่วสีมือแม่เฒ่าบ่รู้ไงผักแกล้มก็หลายได้บ่รู้ไง เดี๋ยวให้น้องคูณจับกล่องให้อะ
ครูแอม
สบายดีมาเด้อบ่รู้ไงนี่กี้อันกี้ได้ว่านี่
กินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยจำปลา
จำปลาบ่รู้ไง อันนี้คือว่าเมียงปลาผู้บ่กินดิบก็บ่กินนี่คือบ่ทุนนี่ใส่แต่บ่วงไปใส่เลย
เมียงปลา
คือบ่ทุนน่ะบ่กินดิบบ่ทุนนี่ เป็นคนที่แบบบ่มีมารยาท <laughs>
คือบาลาดีครับบุกินดิบ
แม่นบ่กินดิบบ่เป็นหยังบ่กินดิบนะ บ่กินดิบก็กิน
มันได้กินดีทำใหญ่ๆปานใด
ใส่บ่เฒ่าใส่ อย่ามาจี้อันจี้อันจี้เข้ามา
น่าจะ
แซ่บ
แจ่วอะ
แซ่บบ่จางบ่เค็ม
เจ้า
ทางนั้นคือบ่กินอ่ะ
เรื่องเขามันเดี๋ยวบ่กิน แซ่บๆลงเลย
อ้าวฝนตกเลยเนี่ย
ผักก็ไม่ได้อย่างลงเลย หอมบัว ผักเสริม
ถ้ากินเรือก็ตก
อันนี้ผักเสริมเนี่ย
คนที่แห้งบ่จังเนาะ ห้ามเข้าห้ามแต่ว่า เสียงฝนมันเสียงรถ
ตะกี้เนี่ยเป็นคนบ่กินผักลงแล้ว แต่ว่าใหญ่มากเลยกินเบิดเลยเดี๋ยวนี้ ผักมันยังไงล่ะมันเหลือ
เอาแต่มีพวงหนาบ่
กินเบิดเลย
กินผักแล้วมันจะงอนเนาะกินบ่มีผักแล้วบ่แล้ว คนบ่คือจักคนบ่
แซ่บๆลงเลย ไปกินเติมไหม
บ่เจ้า เอามาจับเอามาจับ
ได้ตีโจได้ติ บ่อยากสมบ่ได้บ่เจียวแซ่บพอดีบ่
เบิ่งอีกคำหนึ่ง แซ่บนี้
ไม่ย่องกันเธอนะบ่ได้กินนะ
กินคือเก่าแหละ
มาพี่มา
อยากกินแล้ว
สองสามคำในเบิดปลาปลาเถานี่ปลาเถาพัฒนาลงเลยเถาผมไปใส่เลย
กินถ่า
ให้กินถ่าเอาไปฉัน ยังอะไรอยู่ ว่าสิจำป่าเนี่ยบ่รู้เลยคันเจียวบ่แซ่บแล้วเบิดละ
เจ้าแซ่บดีกินเฮือนใหญ่มา
เจียวบ่แซ่บแล้วบ่เบิด คันเจียวบ่แซ่บแล้วเบิดละ
แจ้งคักกันเนี่ย มันถูกยุบขาตาย
มามามา
ที่แห้งบ่จังเนาะตายโลดคันแห้ง
มันน่าจะบ่ฮอดพุ่นติ
บ้า ว่าเฮ็ดนี่มันก็ยัง อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันยังฮอด
เออ เอาเถอะ
สาม
เอาหนึ่งเอา
เพิ่นเอาเงินเลย
คือไม่ได้เกี่ยวเขาหิวเขาไม่รู้เลย